อาหารสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน
โรคเบาหวาน เป็นกลุ่มของโรคที่เกี่ยวข้องกับการที่ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ เนื่องจากร่างกายไม่สามารถผลิตหรือใช้อินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพ อินซูลินเป็นฮอร์โมนที่ช่วยนำน้ำตาลจากเลือดเข้าสู่เซลล์ เพื่อใช้เป็นพลังงาน อาหารที่ผู้ป่วยเบาหวานควรเลือกกิน ธัญพืชที่มีกากใยสูง เช่น ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต ขนมปังไม่ขัดสี เนื้อสัตว์ไม่ติดมันที่มีคอเลสเตอรอลต่ำ เช่น ไก่ ปลา กุ้ง และไข่ ไขมันดีจากถั่วต่างๆ และเมล็ดธัญพืช เช่น เมล็ดเจีย เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน อาหารที่อุดมด้วยโปรตีนชนิดดี เช่น ไข่ ถั่ว โยเกิร์ตที่ไม่มีน้ำตาล นมจืด และผลิตภัณฑ์จากนมอื่นๆ ที่มีไขมันและน้ำตาลน้อย อาหารที่ผู้ป่วยเบาหวานควรเลี่ยงกิน อาหารที่มีไขมันและน้ำตาลสูง เช่น อาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารจานด่วน ของทอด ของหวาน อาหารชนิดเกลือหรือโซเดียมสูง เช่น ขนมขบเคี้ยว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารกระป๋อง ธัญพืชที่ผ่านการขัดสี อาหารเช้าซีเรียล และน้ำตาลสูง ข้าวขาว รวมถึงเส้นก๋วยเตี๋ยวและเส้นพาสต้าที่ผ่านการขัดสี เนื้อแดงหรือเนื้อสัตว์ใหญ่จำพวกเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อแกะ และเนื้อที่ผ่านการแปรรูป เช่น ไส้กรอก แฮม เบคอน กุนเชียง หมูยอ แหนม เครื่องดื่มที่มีน้ำตาล เช่น น้ำผลไม้ นมเปรี้ยว ชานมไข่มุก น้ำอัดลม เครื่องดื่มบำรุงกำลัง
วัตถุดิบเมนูมื้อกลางวันสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ข้าวกล้อง ต้มข่าไก่ ฝรั่ง คาร์โบไฮเดรต ข้าวกล้อง 2 ทัพพี 165 แคลอรี่ ไขมัน กะทิ 200 กรัม 500 แคลอรี่ โปรตีน สะโพกไก่ 200 กรัม 220 แคลอรี่
เกลือแร่และแร่ธาตุ หอมแดง 2 ช้อนโต๊ะ 10 แคลอรี่ ข่า 7 แว่น 4 แคลอรี่ ใบมะกรูด นับไม่ได้ เห็ด 100 กรัม 35 แคลอรี่ น้ำตาล 1 ช้อนชา 16 แคลอรี่ น้ำมะขามเปียก 1 ช้อนโต๊ะ 15 แคลอรี่ ตะไคร้ 3 ต้น 5 แคลอรี่ พริก 3 เม็ด 6 แคลอรี่ ฟักเขียว 200 กรัม 30 แคลอรี่ ผักชี 1 ต้น 2 แคลอรี่ เกลือ นับไม่ได้ วิตามิน ฝรั่ง 1 ลูก 140 แคลอรี่
ใส่น้ำลงในหม้อ
ใส่หอมแดง ใบมะกรูด ตะไคร้ และข่าลงไป
ใส่สะโพกไก่ ต้มให้เดือด ใส่กะทิ คนให้เข้ากัน ใส่ฟักลงไป ตักฟองออกเล็กน้อย ใส่เห็ด รอจนเดือด ปรุงรส ใส่เกลือ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน ใส่พริก ใส่ผักชี ใส่ชามพร้อมตกแต่ง